นี่ค่ะ ดูพี่ๆเขามาทำอะไรกันนะคะ เรามาดูพี่แม็กเขามาทำอะไรกันนะคะ เป็นโครงการ ลอกท่อของเทศบาลนะคะ เอามาซูมดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ดูการทำงานของพี่ๆเขาเนาะ เขาทำอะไรกันมั่ง <laughs> มาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ อืม พี่ใหญ่ก็วิ่งไปวิ่งมาบังดูค่ะ อืม มาทำได้วันสองวันแล้วค่ะ ถ่ายจากฝั่งตรงข้ามเนาะ อืม พี่แม็กเขา อืม ทั้งดูดทั้งตัก <laughs> ทั้งดูดทั้งตักเลยนะ งานลอกท่อของเทศบาล คันใหญ่ พี่ๆตู้ทึบก็วิ่งกันจ้า ดูจราจรจะคับข้างหน่อยเนาะ ถนนมันไม่ได้กว้างเนาะ พอดีพอพี่พวกพี่ๆเขาเอาเครื่องจักรมาทำงาน อืม ก็จะร่นวิ่งช้าๆกันหน่อย ดู ลมก็แรงมากนะคะเนี่ย ลมแรง โอ๊ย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  เอาลมจะรอดไหมเนี่ย บรรยากาศข้างนอกลมแรงด้วยค่ะ นี่ค่ะ อืม พี่ใหญ่ก็วิ่ง ค่อยๆวิ่ง อืม ลมแรงมาก <laughs> อย่าปลิวนะ อย่าปลิวนะ จะให้ดู โอเค อืม คลิปนี้ก็ เอางานลอกท่อของเทศบาลมาให้ชมนะคะ นี่แหละค่ะ ทำงานกลางแจ้งของแท้นะคะ